รับกิจนิมนต์แต่ไม่ไป อันนี้คือผิดไม่สนองศรัทธาของญาติโยม
ปกติเราต้องแล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมค่าบวชแต่นี่เขาเรียกก็เลย
อืม เท่าไร
รายละหนึ่งหมื่น
แต่หลังเพลเขาเขาถึงมานิมนต์แต่เราก็ติดธุระแล้วแล้วก็เลยสั่งลูกน้องให้แต่ลูกน้องก็ก็ดันไม่ไปอีกถวายองค์เท่าไหร่ก็ถวายเลยแต่เจ้าภาพเขาไม่สบายใจ
อืม อืม
เขาไปว่าได้ เจ้าก็ฮู้ผู้ใหญ่หานั่งฟังผู้ใหญ่หานั่งฟัง
ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
หลังจากปีใหม่
ถามได้ว่าเราอยู่บ่พระเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยมาเจ้านับถือไหวมาตลอดเนี่ยญาติป่าญาติท้องทำไดหาอยู่หากินรับจ้างมาแต่ละมือตัวสิได้มาวัดเงินร้อยสองร้อยซื้อมากินมาทานเนี่ยลูกเต้ากับผัวนั่นได้กินที่หลังพระก็นานที่สิลูกอันนี้คือเต็มใจเบ้าอีหลีนี่คักแท้ใจเนี่ยแม่บ่ได้บวชวัดนี้
อ๋อลูกชาย
เพราะว่าแม่เมื่อแม่ตั้งกองบุญที่นี่ทำบุญหาแม่ที่นี่
บวช บวชบวช
แต่ว่าลูกแม่น่ะเกิดที่นาโพ
อ๋อ
ญาติปู่ย่าตายายรออยู่นาโพ
อืม
ก็เลยกลับไปบวชที่นาโพแค่นี้เหตุที่มันเกิดคือปัญหาแค่นี้
สาเหตุที่เจ้าอาวาสวัดนี้ไม่ ไม่ไปเพราะ
รับกิจนิมนต์แต่ไม่ไปอันนี้คือผิดไม่สนองศรัทธาของญาติโยม
แล้วได้ถามเจ้าอาวาสไหม สาเหตุไม่ไป
ถามท่านบอกว่าท่านติดธุระแต่ท่านจะให้คนอื่นไปแต่คนไม่มีคนอื่นไปไม่มีคนไปเลย
อ๋อ
ไปนิมนต์ที่วัดป่านั่งอยู่สามสี่องค์ก็ไม่ออกมา
แต่นี่เขาเรียกก็เลย
เท่าไร
รายละหนึ่งหมื่นแต่ถ้าคนไม่มีล่ะคะเขาจะได้บวชลูกไหม
อืม คือวัดนี้ใช่ไหม?
ใช่ค่ะวัดอื่นไม่มีเราสอบถามหมดแล้วและทีนี้มันก็จะกลายเป็นโบสถ์ร้างค่ะ
อืม อืม
ทำมาหมดกี่ล้านเมื่อก่อนเนี่ยบ้านใกล้เคียงบ้านยะคาโนนม่วงเขาจะมาบวชที่นี่และทีนี้เขาไม่มาบวชค่ะเพราะว่ามันแพงค่ะหนึ่งหมื่นบาท
อืม อืม
มันเหมาะไหม
ติดธุระ
ครับ
อ่าติดธุระก็เลยออกไปแล้วก็สั่งลูกน้องไว้
อืม
อ่ามันก็เลยกินแหนงแคงใจกันไอ้เราก็ไอ้เราก็ผิดเหมือนกันคือหมายความว่าคือเจ้าภาพเขานิมนต์แต่งานบุญแต่งานบวชเขาไม่นิมนต์
เรื่อง ผิด อ๋อ
แต่หลังเพลเขาเขาถึงมานิมนต์แต่เราก็ติดธุระแล้ว
อืม คือมีกิจนิมนต์อย่างอื่นแล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็เลยสั่งลูกน้องให้แต่ลูกน้องก็ก็ดันไม่ไปอีกนั่นก็เลยกินแหนงแคงใจก็แต่ว่าผิดเราก็ผิดนะเพราะแต่เราก็ให้ลูกน้องไปแต่ลูกน้องก็เขาก็ไม่ไปไม่รู้เป็นไรก็
อืม ไอ้ แล้วกรณีที่ว่า เก็บค่า ค่า ค่าบวชพระเนี่ย องค์ละ หนึ่งหมื่น น่ะ มัน มันเป็นยังไงครับ?
ไม่ไม่ใช่
คือไม่ได้เก็บใช่ไหมครับ?
คือหมายความว่าคือเจ้าภาพเขามาบวชเนี่ย
อืม
พระครูบอกให้ถวายมาเลย
ถวาย ถวายองค์เท่าไรครับ?
เออถวายองค์เท่าไหร่ก็ถวายเลยแต่เจ้าภาพเขาไม่สบายใจ
อืม อืม
เขาก็บอกว่าก็พระครูก็บอกว่าเอออุปัชฌาย์สองพัน
อืม
คู่สวดสี่พัน
อืม
อ่าคู่สวดองค์ละพันเป็นสี่พันแล้วก็พระคัตถบาทเนี่ยองค์ละสี่ร้อย
อืม อืม
ก็เจ็บก็เขาก็บอกว่าโอ้ยุ่งยากเขาก็มาเงินถวาย เจ้าอาวาสแปดพัน
โอ้
เก้าพันแปดพันเก้าพันแล้วแต่เจ้าภาพ
อืมคือไม่ได้ได้ยืนยันว่าไม่มีการเรียกเก็บเนาะ
ไม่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  ไม่ได้การเรียกเก็บ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ